IKnowWhatYouDidLastSummer คือการผสมความสยองขวัญแบบร่วมสมัย เข้ากับความสนุกของหนังไล่เชือดจากยุค เก้าสิบ โดยผู้กำกับภาพยนตร์อย่างเจนนิเฟอร์ เคติน โรบินสัน ได้เปิดเผยเรื่องนี้ผ่านการให้สัมภาษณ์ใน Production Note ของภาพยนตร์ครับว่า ภาพยนตร์ของเราคือการผสมผสานอารมณ์ความคิดถึงยุค เก้าสิบ เข้ากับหนังไล่เชือดยุคใหม่ ด้วยองค์ประกอบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภาพยนตร์ ดนตรีประกอบ และก็วิธีการสร้างฉากฆาตกรรม แต่ละฉากเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนกับสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ย้อนกลับไปสู่หนังสมัยก่อนที่เราเนี่ยแทบจะไม่ได้เห็นกันอีกแล้ว มันคือเหตุผลที่ผู้คนเนี่ยยังคงรักแฟรนไชส์นี้อยู่ ฉันอยากจะให้หนังเรื่องนี้ออกมายิ่งใหญ่ กล้าหาญ และก็น่ากลัว แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงความสนุก ความเฉียบคม และบรรยากาศความขี้เล่นแบบหนังภาคแรกเอาไว้ด้วย เรามั่นใจว่าเรามีโทนที่ยอดเยี่ยมของต้นฉบับอยู่ในหนังด้วย แต่เราก็พยายามจะนำเสนอสิ่งใหม่ด้วยเช่นกัน เราคิดว่าโทนของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเดินอยู่บนความสมดุลที่ดี ระหว่างความสยองขวัญแบบร่วมสมัย กับหนังไล่เชือดจากยุค เก้าสิบ